เพลงอันเป็นที่รักยิ่งครับ กับศิลปินหนุ่มท่านนี้เดินทางจากอำเภอพิบูลมังสาหารอุบลราชธานี เมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายหาดทรายแกงหินถิ่นไทยนักปราชญ์เพลราชไฟธรรมงามล้ำธรรมสาผ่านด้านก่อนประวัติศาสตร์เจ้าของเพลงกล่องจ่องกว่า50 ล้านวิวแต่เขาไม่สามารถร้องเพลงเองได้วันนี้เขาจะมาฝากผลงานเพลงนี้มีชื่อว่า ตอกมัดใจเขาเนี่ยที่ฆ่าสายัน ห้ามหัดเอกพจน์ยกทรัพย์สินทาทางขาสมหญิงดีดติ่งบางเย็นอมเอ็นพรศักดิ์และเขาคือยิ่งอยู่ยิ่งแย่ครับผม กับผลงานเพลงนี้ครับ ตอกมัดใจจากสาธิตต่ำเด็กหนุ่มจากเมืองดอกบางงามแม่น้ำสองสีอุบลราชธานีสวัสดีพี่น้องครับ
เดี๋ยว
มันมาลองซอยกูเด้อ ทำไมสองตัวหน่อย โอ้แก้วไป โอ๊ย
รออยู่สุข ไอ้ว่าทำเอาเจ้าอยู่นี้
แก้ว
เมื่อนี้มาเป็นตาอยู่หัวใจหุ่นหู
ใจ ดู
ปู
หัวกัน
อากา
ใครจะสู้เพื่อน
นี่มีทิปครับ
บ่อยากปากกับไผ งานคนเราใช้เจ็บช้ำบ่จำกับเดือนไผบอก ดอกบ่คิดที่ใจเจ็บน้ำตา
หมดใจ
แล้วทำไมปล่อยให้กับคืนมา เป็นไอ้เป็นดอกก็ได้กับมาแล้วจะไม่โดน อกหักจนบ่ลด เจ็บเอ็นที่กินเราเบาใส่ การที่เสียงได้ไปบางลงจากใจที่ได้ที่นอน
ขอบคุณพี่แอนพี่น้ำน้อยอีก 500 นะครับ
พ่อจะเป็นเสียดู คือจังบ่เคยตัวกับไผ หรือคนยังยกไป นะคุณหวานใจบอกอายเลยบอก
ศิลปินหนุ่มผู้สู้ชีวิตมาดาวแฟนเพลงครับ แต่ก่อนติดกัญชาทุกท่านดูดม้าแล้ว นะฮะเพราะว่าจะได้อยู่ทั้งคืน ฝากสถิตต่ำด้วยขอบคุณลุงอ้วนผู้อีสานพากินมาเที่ยวขอบคุณค่ายกกแต้ โดยเฮียกู้นะ
แต่
ผลงานเพลงนี้ขอบคุณน้องชายน้องนัทน้องโยด้วย นะครับ เขามาพบกับเบาหวานนะความดัน แต่ไม่เคยถอย
ฮักอ้ายก็ฮักหมดใจ แล้วทำไมบ่ได้ฮักกลับคืนมา เห็นอ้ายเป็นดอกมะกา ลำแล้วเหยียบในโต จนบ่โดน เก็บพื้นที่น้ำเบาใจ ปานจะเสียงในไอ้บางเจ้าบางใจสิเบาเป็นน้อง
โอ้ย
พ่อและคนที่ตัว คือจังบ่เคยสัวกับไผ หรือผู้หญิงยุคใหม่ มาคนหลายใจบอกอ้ายเลยบ่
ฮักอ้ายก็ฮักหมดใจ
แล้วทำไมบ่ได้ฮักกลับคืนมา เป็นอ้ายเป็นดอกมะกาลำแล้วเหยียบในโต เป็นบ่ล้นเวทีเก็บพื้นที่น้ำเบาใจ ปานเสียงในไผบางลงจากใจสิเบาเป็นน้อง พ่อแต่คนที่ตัว คือจังบ่เคยสัวกับไผ หรือผู้หญิงยุคใหม่มักคนหลายใจบอกอ้ายเลยบ่
ฮักอ้ายก็ฮักหมดใจ แล้วทำไมบ่เคยฮักกลับคืนมา
เป็นอ้ายเป็นดอกมะกาลำแล้วเหยียบในโต
เสียงปรบมือสักครั้งกับสาธิตหนุ่มจอนนี่มิวสิกท่านผู้ชมครับ พี่น้องครับ เที่ยวทั้งบอสสุดเส้นยาถอยหลังค้นยำตายขอให้ตายคุณเขาจะยังว่าหารวันนี้ซึ่งจะมีอะไรจะบอก FC บ้างครับ
ขอบคุณ FC มากๆเลยครับ
ตอนนี้ถ้าท่านจะเลือกพรรคท่านจะพรรคไหนครับ
พรรคเพื่อหีครับ
พรรคเพื่อหีนะครับ สโลแกนพรรคว่าไงบ้างครับ
สโลแกนพรรค สีอย่างเดียวครับ
อ้าว สาธิตต่ำทักทายขออนุญาตท่านต่ำทักทาย FC หน้าดีนะครับทักทายนะครับหนึ่งสองสามสวัสดีนะครับสวัสดีเลยนะฮะหนึ่งสองสามอ้าว โอ้ย
สวัสดีครับ วัยรุ่น
สวัสดีพี่น้องครับขอบคุณครับ